สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำวุ้นแก้วกุหลาบกันค่ะสำหรับวันวาเลนไทน์นะคะ สามารถนำไปมอบให้กับเพื่อนๆได้ค่ะ หรือว่าคนรักก็ได้นะคะทำกินเองง่ายๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ แม่เนยใช้น้ำเปล่าอยู่ที่ 500 ml ค่ะ ตามด้วยผงวุ้นนะคะ อยู่ที่ 3 ช้อนชา เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักวุ้นให้อิ่มน้ำนะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำวุ้นค่ะมาตั้งไฟ ต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดค่ะ เราใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ ต้มจนกว่าผงวุ้นของเรานะคะ ไม่เป็นเม็ดทรายค่ะ เมื่อผงวุ้นละลายดีแล้ว จนไม่เป็นเม็ดทรายแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ 120 กรัม คนให้น้ำตาลละลายค่ะ โอเค อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ และอีกส่วนนะคะ แม่เนยก็จะแบ่งวุ้นนะคะ เป็นอีกส่วนค่ะ เราใช้ประมาณสัก2กระบวยประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ อยู่ที่ 2.5 กรัม ส่วนตัวนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นวุ้นกุหลาบสีชมพูค่ะ แล้วก็ตามด้วยกะทินะคะ อยู่ที่ 80 กรัมค่ะ ใส่ลงไป เราก็จะต้มให้เดือดอีกเล็กน้อยนะคะ พอเดือดแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะใส่สีผสมอาหารนะคะ ประมาณ 2-3 หยดค่ะ แม่เนยใช้เป็นสีชมพูนะคะ ถ้าเกิดว่าสีไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่เราก็เติมลงไปได้อีกค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ แม่เนยก็จะใช้เป็นพิมพ์กุหลาบนะคะ ขนาด 2 แบบนะคะ คือแบบเล็กแล้วก็แบบใหญ่ค่ะ ส่วนแบบเล็กนะคะ แม่เนยก็จะใส่ด้วยวุ้นสีชมพูค่ะ เราก็จะใส่ให้เต็มพิมพ์เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักวุ้นให้เซ็ตตัวค่ะ ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ ส่วนวุ้นใสนะคะ เราก็ตั้งไฟค่ะ อ่อนๆค่ะ คนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ วุ้นของเราจะได้ไม่แข็งตัวง่ายค่ะ อันนี้เราก็ตั้งไฟพออุ่นพอค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นกุหลาบสีชมพูของเราก็เซ็ตตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแกะออกจากพิมพ์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแกะออกจากพิมพ์ก็จะได้ดอกกุหลาบสีชมพูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กับพิมพ์ใหญ่เลยค่ะ พิมพ์ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราก็นำวุ้นค่ะ รองก้นพิมพ์ของเรานะคะ ไว้ก่อน แล้วก็นำดอกกุหลาบสีชมพูนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ให้ตรงกลางเลยนะคะ จากนั้นเราก็ตักวุ้นน้ำใสนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ให้เต็มพิมพ์ของเราเลยแบบนี้นะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ เราก็ตักวุ้นใสนะคะ ใส่ในก้นพิมพ์ไว้ก่อน แล้วก็เอาวุ้นใสนะคะ เทให้เต็มพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักวุ้นให้เซ็ตตัวค่ะ ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นของเราก็เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เนยนะคะ ก็จะแกะวุ้นออกจากพิมพ์เลยค่ะ แล้วก็แกะออกง่ายแบบนี้นะคะ ก็จะได้วุ้นแก้วกุหลาบแบบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ สามารถนะคะนำไปมอบให้กับเพื่อนๆ หรือว่าคนรักก็ได้นะคะ ตามเทศกาลวันวาเลนไทน์ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วุ้นแก้วกุหลาบสีชมพูของแม่เนยนะคะ ก็ทำกินเองง่ายๆเลยค่ะ สามารถนะคะนำไปมอบให้กับเพื่อนๆในวันวาเลนไทน์ก็ได้ค่ะ หรือว่ามอบให้กับคนที่เรารักก็ได้นะคะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนย Food ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ